สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวโปรแกรม AppServer นะครับ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้ามาที่เบราว์เซอร์ของตัวเองครับ พิมพ์ค้นหาว่าแอปครับ AppServer เนาะเข้ามากดลิงก์แรกครับ เข้ามาหน้านี้จะเห็นปุ่มดาวน์โหลด สอง ปุ่มนะครับ ปุ่มนี้กับปุ่มนี้เนาะ กดปุ่มไหนก็ได้ครับ กดดาวน์โหลดอีกรอบครับ ทีนี้มันจะเด้งมาที่หน้าอีกหน้าเว็บหนึ่งนะครับ ให้ทุกคนรอ ห้า วิครับ ทีนี้รอดาวน์โหลดนะ ผมขออนุญาตตัดไปตอนที่โหลดใกล้เสร็จแล้วกัน ตัวโปรแกรมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดเปิดไฟล์ครับ กดคลิกขวา run ด้วยสิทธิ์แอดมินเนาะ กด yes ครับ เข้ามาหน้านี้นะครับ กด next ครับ กดอันนี้ครับ กด next ครับ กด next อีกรอบครับ กด next ครับ เข้ามาหน้านี้ให้ทุกคนตั้ง password นะครับ เอาทุก password ที่ทุกคนจำได้เนาะ ให้เหมือนกันทั้งสองช่องนะครับ แล้วก็กด next ครับ อันนี้รอโหลดครับ ขออนุญาตตัดไปตอนที่ใกล้เสร็จนะครับ อันนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกด finish ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งตัวโปรแกรม AppServer เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขออนุญาตจบการสอนการติดตั้งตัว AppServer เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ